มื้อนี้คิดอยากกุ้งอบเกลือ กุ้งอบเกลือ เอามาอบเกลือ อบสุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง อบสักห้านาทีก็สุกแล้ว อบเกลือใส่กระทะง่ายๆ อบเกลือแล้วแล้ว แซ่บๆจ้า แล้วเมนูขาดบ่ได้ก็คือส้มตำคือเก่า ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกินกับกุ้งอบเกลือ มื้อนี้มีเวลาว่างก็ทำส้มตำกินกับกุ้งอบเกลือจักหน่อยแซ่บๆ หิวจ้าหิว หิวยามใดก็จัดยามนั้นล่ะ ตักตักตัก ตักบ่ได้ ได้ส้มตำแล้วก็มาเทมีหมึก หมึกใหญ่ หมึกใหญ่มาใส่ไว้ กินแซ่บๆกับขนมจีนมีผัก อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บๆ อดบ่ได้